สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบท 22 ข้อที่ 7 นะครับผมให้หัวข้อว่าความจริงเรื่องคนรวยและเจ้าหนี้นะครับในพระคัมภีร์ในฉบับแคทอลิกได้กล่าวว่าคนร่ำรวยจะเป็นนายเหนือคนยากจน คนยืมเงินจะเป็นทาสของผู้ให้ยืมฉบับอมตะธรรมอธิบายบอกว่าคนรวยปกครองคนจนลูกหนี้ก็เป็นทาสของเจ้าหนี้ จากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราเห็นความจริง2เรื่องด้วยกันจากพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือ คนรวยจะปกครองคนจนครับแม้เราจะไม่ชอบนะครับว่าสิ่งนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้และเราก็ยอมรับมันโดยปริยายครับ เราจะสังเกตว่า คนรวยเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันมีทั้งสองแบบก็คือการใช้ความร่ำรวยในทางที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้อง นะครับส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากการจัดการแล้วก็ การบริหาร มันจึงเกิดสิ่งนี้ที่เรียกว่าอิทธิพลเหนือคนอื่นได้ นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับมีทั้งพวกดีและพวกไม่ดีดังนั้นเองอย่าเหมารวมว่าคนรวยจะต้องเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะครับไม่ได้เพราะว่าทั้งสองอย่างนั้นมันก็อยู่คู่กัน แล้วเราจะสังเกตว่าคนที่มีเงินเนี่ยนะครับก็มักจะได้มีอำนาจเหนือคนจนเป็นเรื่องปกติทีเดียวครับ โซโลมอนเนี่ยนะครับยังชี้ให้เห็นว่าคนที่มีอำนาจเหนือปกครองคนอื่นเนี่ยนะครับมักจะเกิดขึ้นจากการที่เขาทำงาน ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเมื่อเขาประสบความสำเร็จเขาก็มีอิทธิพลเหนือคนอื่นได้ แต่ยังไงก็ตามพระคำของพระเจ้าก็เตือนสอนนะครับว่า ใช่ คนรวยปกครองคนจนแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่รับผิดชอบกับอำนาจที่พระเจ้าให้สุดท้ายผู้ปกครองอีกชั้นหนึ่งก็จะจัดการกับเราดังนั้นเองต้องระมัดระวังนะครับแต่เมื่อเรามาถึงในคริสตจักรเนี่ยนะครับถ้าเรายังให้ค่านิยมแบบโลกเข้ามา ให้คนรวยปกครองคนจนเนี่ยนะครับผมว่าเราก็เป็นแบบเดียวกับโลกดังนั้นเองในคริสตจักรของพระเจ้าเราไม่ควรเอาค่านิยมแบบโลกมาใช้เพราะนั่นคือค่านิยมทั่วไป เอาละครับนั่นคือประการแรกนะครับคนรวยปกครองคนจนต่อไปนะครับความจริงที่เป็นค่านิยมของโลกอย่างนึงคือเจ้าหนี้เป็นนายของลูกหนี้อันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะครับคนที่เป็นลูกหนี้ ก็ต้องเป็นลูกหนี้แหละครับคนเป็นลูกหนี้ก็ต้องเป็นทาสของคนที่เป็นเจ้าหนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อคนยืมขึ้นมาเขาก็เป็นทาสของผู้ที่ให้กู้เป็นเรื่องปกติครับผู้ให้กู้เป็นเจ้าของ ดังนั้นเองเขาเมื่อไปกู้มาก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เขา กู้มาจนกว่าจะใช้จนหมดนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าคนที่กู้มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะกู้มาเพราะความจำเป็นและยิ่งจำเป็นด่วนเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็ยิ่งแพงขึ้นเท่านั้นเราจะเห็นว่าคนที่ยืมเงินแบบที่ด่วนมากๆเนี่ยนะครับดอกเบี้ย20%ก็มีครับ เราว่า20%ต่อเดือนนี่ก็หนักแล้วนะครับบางคน10%ต่อวันเนี่ยจะไปเอาไหนมาคืนแล้วครับสุดท้ายสิ่งที่เขาคืนอยู่ก็คือ ดอกเบี้ยเท่านั้นครับต้นก็ไม่ได้คืนและสุดท้ายก็ถูกยึดเอาธุรกิจการงานทรัพย์สินที่ดินของตัวเองไป นั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ทรงสอนเรื่องความพอเพียงและพระองค์ทรงสอนเราที่จะไม่เรียนรู้จากการเป็นหนี้แต่เป็นที่น่าเศร้าครับประเทศของเราก็เป็นหนี้และมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยืมเงินยืมเงินยืมเงินตลอดครับจนประเทศของเราเต็มไปด้วยหนี้ครับเกือบรัฐบาลซื้อเสียงของเราด้วยเงินของเราเองครับและสุดท้ายนโยบายก็มาเก็บภาษีและเราก็ถูกหลอกโดยเงินของเราเองดังนั้นเองนะครับต้องกลับไปยังที่พระเจ้าทรงสอนและในหลวงรัชกาลที่9ทรงสอนครับก็คือเราจะต้องเรียนรู้จากการพอเพียงไม่งั้นเราจะกลายเป็นหนี้ครับและเราจะกลายเป็นทาสของทั้งคนรวยและคนที่เป็นเจ้าหนี้ขอพระเจ้าเมตตาเราครับ